สวัสดีครับ ผมมิโอธนัชชัยเวสสวัสดิ์นะครับ ผู้สื่อข่าวจากชุมนุมสื่อสารมวลชนสาธิตพระนครครับ และในสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ของวันกีฬาสีสัมพันธ์ประจำปี 2566 ที่จัดขึ้นเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับ ผมสัมภาษณ์ อาจารย์ดรสุธีคำแก้วนะครับ ผู้อำนวยการของโรงเรียนนะครับ กราบสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ในปีนี้เนี่ยไหนว่า กลับมาเต็มรูปแบบแล้วสำหรับกีฬาสีนะครับผมอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่กีฬาสีของเราปีนี้กลับมาแบบเต็มแม็กเต็มที่อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็จริงๆต้องยอมรับนะครับว่าคณาจารย์ทุกคนเนี่ยอยากให้กีฬาสีเนี่ยกลับมาเป็นรูปแบบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องการให้เด็กทุกคนเนี่ยเล่นกีฬานะครับ ต้องการให้เด็กทุกคนได้ฝึกการเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำกองเชียร์พาเหรดนะครับ ฝึกการเป็นพี่เป็นน้องกันในการเล่นกีฬานะครับ และที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ เพราะว่าจากโควิด 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กเราไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนี้เลยนะครับ
ครับ อาจารย์อยากจะบอกอะไรกับงานกีฬาสีปีนี้ไหมครับ
ก็ขอให้นักเรียนทุกคนใช้โอกาสนี้นะครับทำกิจกรรมต่างๆที่ตัวเองชอบนะครับ ใครที่เก่งกีฬาก็เล่นกีฬาให้เต็มที่ ใครที่เป็นผู้นำเชียร์กองเชียร์พาเหรดก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆในการทำงานนะครับ และก็อยากให้ทุกคนร่วมกันทำกิจกรรมวันนี้ให้ดีที่สุดครับ
ก็ถือว่าทำเต็มที่ในทุกๆหน้าที่ที่ได้รับนะครับ แล้วอาจารย์อยากจะบอกอยากจะอวยพรอะไรกับนักกีฬาที่เข้ามาแข่งขันในงานกีฬาสีปีนี้ไหมครับอาจารย์แบบปลุกใจอะไรเงี้ยครับ
ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับ ถ้าใครฝึกซ้อมมาเยอะ อยากได้เหรียญทองก็ขอให้ได้สมหวังนะครับ พาเหรดผู้นำเชียร์กองเชียร์หลังจากที่ฝึกซ้อมกันมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับ ก็ต้องยอมรับ เพราะว่าบางทีด้วยระยะเวลาที่มันสั้นนะครับ แต่ว่าเราทุกคนก็แสดงศักยภาพเต็มที่แล้ว ก็ต้องยอมรับผลของมันด้วย ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ยอมรับและก็มุ่งมั่นในการทำงานตัวเองให้ประสบความสำเร็จครับ
อ่ะก็เต็มที่อย่างที่บอกเต็มที่ทุกหน้าที่นะครับ ขอ3คำสำหรับงานกีฬาสีปีนี้ได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับ
ต้องปังแน่นอนใช่ไหม
สิ่งที่อยากได้จากลูกศิษย์3คำนะครับ ก็คือคำว่าสามัคคีครับ เหตุผลก็คือว่าการจัดกีฬาคณะสีสัมพันธ์ของเราเป็นการคือโรงเรียนต้องการให้ทุกคนเนี่ยตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เนี่ยทำงานร่วมกัน และก็เป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็คือโรงเรียนสาธิตด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีความสามัคคีกันไว้ครับ
ครับก็สามัคคีชุมนุมนะครับผมก็ต่างคนต่างร่วมมือกันเต็มที่นะครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์สุธีคำแก้วด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับพวกเรานะครับขอบคุณครับ แล้วก็ผมโยธนชัยเวสสวัสดิ์นะครับแล้วก็พร้อมกับอาจารย์สุธีคำแก้วขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ